นานค่ะ อย่าดูข้างหลังดิ
มืดนะ
The Ghost Radio ฉันเริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวฉันสวมให้ดูด้วยทุกคน
หืม
Peace John สวัสดีค่ะคุณพี่ไลน์นี้พบกับเสื้อในสตรี เสื้อในสตรีแบ่งโกยสิบกิโลจ้ะพี่นะคะ เสื้อในสตรี เสื้อในสตรีค่ะพี่ พี่มันไม่โฟกัสเสื้อในเลยโฟกัสแต่หน้าตรูเนี่ย มันจะโดนแบนป้าวะยาย
อืม
พี่ ไลน์นี้ทำไรเสื้อในจ้ะพี่บอกแล้วว่าไลน์ถึงสองทุ่ม
อุ้ย ยูนิโค
Uniqlo หรอ ไว้ไทยอยู่ไหม Uniqlo Uniqlo
ฉันนั่งสูงไปแน่เลย
สวยเนาะ ไซส์ M Uniqlo ไซส์ M พี่แป๊บนึงเรียกลูกค้าก่อนลืมเรียก
ไม่มันจะหัก
จุกรูจุกรูอะไร จะรู้ไหมล่ะ เรียกลูกค้าก่อนเสื้อในโอ้โหไลฟ์ทั้งสองทุ่มจริงว่ะ
ฉันรู้สึกว่าฉันนั่งสูงไป
โคตรเก่งเลยคนเลยเนี่ยโคตรเก่งเลย
มันรู้สึกสบายมากเลยนั่งอย่างนี้
จริงเหรอ มันจะหักลง เอามันไม่
มันไม่หักเพราะตัวพี่เบา
ดูดิ ลูกค้าจะมองเห็นไหม กำลัง
อุ้ยนั่งนี้สบายมากเลยสอง
ไหลจากได้ดอกแก้ว
มูจิจ้ะมูจิ
หืม
มูจิ นี่สวย
หืม
พูม่าก็มาด้วยว่ะ
กำลังไหลกำลังไหล กำลังไหล เสื้อในสตรี มันก็ได้เสื้อในเฉยเลยเหรอ โกยสิบโลวันนี้มีพี่ลูกค้าน่ารักของจอมเขามาสั่งแบ่ง เสื้อในสิบโล โอ้แม่นุ่นน้องเนื้อทองจ้ะเธอคือนางฟ้าหรือนางไม้ อ่ะพี่เอ็มดู ตั้งแต่วันจันทร์ หล่นมาจากทิพวีมาไหนทำไมถึงโซผินพี่จ๋าป้ายวานเนี่ยจะเป็นเสื้อในสตรีแบบว่ามีปน sport bra นะจ๊ะแล้วทีนี้พี่ๆรู้ปะ พี่ๆบางคนความต้องการไม่เหมือนกันเนาะพี่ยุ้ยเนาะพูม่า sport bra พี่ sport bra ทีนี้ งานเสื้อในวานวานอ่ะเขาเป็นคนที่เขาเขาเป็นคนที่มานะ แบบว่าเขาเรียกอะไรนะคือรหัสอ่ะเขาน้อยแต่ว่างานส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบรวมนะยายุเนาะสังเกตเลยนะคะพี่แต่ผ้าเขาใหม่สะอาดนะพี่นะสะอาดมีตัวขัดเปื้อนเสียบ้างเป็นปกติของผ้ามือสอง sport bra จอมพยายามดูแบรนด์ให้ซึ่งสิบกิโลเนี่ยมันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวจ้ะเธอมันเยอะมากเลยจอร์ดมันยอดมาก sport bra อีกเธอและแบรนด์ วิกกี้วิกกี้นะคะพี่ และเธอมันจะมีทั้ง เธอดูดิ เธอดูเสื้อในสิฉันแบ่งโกยสิบโล ไซส์คัพ ดี เจ็ดสิบ น่ะเธอใหญ่เนาะ
เนี่ยเนี่ยไซส์พี่
sport bra ที่นี้เนี่ยพี่ๆบางท่านบอกว่าอยากได้ sport bra ล้วนอันนี้ไซส์ M พี่ๆบางท่านบอกอยากได้เสื้อในล้วนไม่เอา sport bra ทีนี้แม่งานมันมารวมกันนะคะกัน F F แปดสิบ ฉะนั้นเนี่ยพี่จอมก็ขายไปตามนี้แล้วนะจอมไม่ได้แยกแบบว่า พี่พี่จอมแยก bra top ล้วนได้ไหมเอ้บราเลยนะบราล้วนได้ไหมพี่จอมแยกเสื้อในให้หน่อยได้ไหมเอาล้วนอะไรเงี้ยจอมไม่ได้แบ่งอย่างนั้นนะไม่ได้แยกอย่างนั้นนะยายยุ้ยเนาะ ขายไปเลยแบ่งโกยสิบโล รู้ตอกตอกนี่สวยมากลูกมงลูกไม้พี่จ๋ามันมีทั้งเสื้อในและ sport bra เธอวันนั้นยายยุ้ยนับสี่สิบห้าโลมีหกร้อยเก้าสิบสองตัวฉันก็เลยเอามาคูณกันเลยอันนี้ไซส์ สอง แอล sport bra พี่จ๋าทีนี้เนี่ยจอมบอกก่อนเลยว่าจะเอ้ยมือหนึ่งว่าห้าห้า บี เจ็ดสิบห้า บี เจ็ดสิบห้า เสื้อในบราสวยเธอดูใหญ่เนาะ และอุ้ยสวยนะสวยนะพี่ดูแล้วดูเป็นแบบเป็นแบบอะไรอะไร บี เจ็ดสิบ พี่พี่ดูจอมแบ่งโกยสิบโลนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดูบางตัว
ดิสนีย์
บางตัวไม่มีโครงบางตัวมีโครงตัวเป็นบรา
น่ารักว่ะ
บี เจ็ดสิบห้านะจ๊ะคุณพี่จอมเนี่ยใส่เสื้อในคัพ F ใหญ่ไหม F
บอกเขารู้หมด
จริงเหรอนี่ sport bra นี่ฉันเห็น
ดิสนีย์นั่นน่ะ
นี่ฉันเห็น F ตัวนี้พี่ดูดิเนี่ยฉันใส่ไซส์นี้เลย <laughs> จริงจริงๆนะ แม่ดูดิโคตรจะ balance เลย <laughs> แป๊บหนึ่ง พี่แป๊บหนึ่งฉันเรียกลูกค้าหรือยังวะ
ไม่รู้
จริงเหรอ
ไม่มอง
เออพี่นะ
ลองดูดิ
ฉันนี่ไงฉันจะดู เออโหลูกฉันเล่นน้ำสนุกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย พี่จ้ะแป๊บนึง ฉันใส่เสื้อในคัพ F ฉะนั้นเนี่ยพี่พี่ เป็นแบบเป็นแบบ
มูจิ
อ่ะเสียบคืนก่อนพี่แป๊บนึงพี่ขอดมยาดมหงไทยใจตะวันก่อน
มูจิ
เอ๊ะหงไทยใจตะวัน มันแปลกๆนะ <laughs> นี่มูจิเหรอ พี่บอกว่าอันนี้คือมูจิ
ไม่แน่ใจดูก่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่นว่า พี่จ๊ะอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์จ้ะผมก็คิดว่ามูจิว่ะแต่ไม่รู้ใช่ หอมจังพี่ วิไม่ใช่กลิ่นมันมา กลิ่นโชยมานี่ Uniqlo นะแม่พาใจปวนปัน นี่ sport bra จ้ะเธอ sport bra โคลชิไซส์ M พี่จ๋าดูพี่จ๋า ยกก้อน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่และแบ่งโกยเซ็ตสิบโลแบ่งโกยสิบโลหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบบวกลบนะเธอชั้น พันแปดร้อยเก้าสิบบาท พันแปดร้อยเก้าสิบบาท เธอดูบราบางตัวมีโครงเนี่ยอันนี้ไม่มีโครงเธอไปที่ฉัน
ถามจริงๆนี่ใส่มาเพื่ออะไร
จริงเหรอนี่ Uniqlo sport bra พี่จ๋า มี พี่ดู มีทั้ง sport bra มีทั้งมีโครงและไม่มีโครงอันนี้มีโครง ไรลำบากเหมือนกันนะเสื้อในเนี่ยโอ้โห
ก็มี
รุ่นนี่รุ่นให้นมบุตรหรือเปล่า ดูดิพี่ดูไซส์ดิ ยอดอะพี่จ๋า ไซส์ สี่ แอล นู่นน่ะไซส์อะไรวะไซส์จ่อมเลยเนี่ย
ประชันกันเลย
เอ้ยพี่ดู เบลอเลยพี่อ่านี่
ใหญ่ดีนะ
พี่ต้นทุนก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทแล้วแต่นะพี่นะแล้วแต่เลยนี่เธอดูจ้ะ งานมือสองนะคะพี่มีขาดเปื้อนเสียบ้างพี่ไปคัดแยกเอานะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ไซส์ C เจ็ดสิบห้า ตัวนี้จ่อมแบ่งโกยสิบโล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ขาใครรับเซตนี้พอพานสามสองพอพานสามสองไปสามสองไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวพี่จ๋าทีนี้งานแบ่งโกยเนี่ยแต่ละเซตจ่อมจะไม่สามารถทราบได้เลยว่า
วิ
sport bra หรือเสื้อในทรงอะไรมาเยอะน้องยายดุย E ไซส์ E เจ็ดสิบฟองบึกบึก จริงไหน โอ้ คุณพระคุณเจ้าเนี่ยไซส์จ่อมเลย คุณพี่แบรนด์เรเดียนี้เรเดียนี้เรเดียนี้พี่ดูไซส์นี่เลยไซส์จ่อมเองพี่ดูดิเนี่ยแตงโมแตงโมแตงโมนี่พี่ดู
ใส่อ้อม
เออ นี่ไซส์อ้อม อ้อมดูอะไรอยู่วะเนี่ยไซส์อ้อมพี่นะคะ พี่โอ้โหพี่อายอพอพาน สามสอง พันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่ E เจ็ดสิบ พื้นที่บ้านแบบว่าค่าส่งไม่แพงไม่ถึงร้อยหนึ่งพี่อย่างเช่นนิ่มหรือว่า อย่างเช่นกรุงเทพและปริมณฑลอะค่าส่งมัน มันต้องดูจังหวัดอะเนาะพี่ไม่เยอะนะ
อันนี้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 ถอดแพ็คได้ด้วยให้นมบุตรอันนี้ให้นมบุตร
จริงเหรอพี่ จริงเหรอเอ้ยฉันซื้อหลายบาทมากแม่ซื้อจากนู่นนะ แอปไม่ไปซื้อที่ร้านนั้นอะเรียกอะไรวะ ร้านเด็กด้วย
ใช่ไหม
เนี่ยใช่ซื้อในใช่ให้นมบุตรแบบถอดออกได้เธอหลายบาทเด้อฉันบอกให้
ให้นมบุตรใช่ปะ
อีหลีเธอแล้วเธอดูจ้ะมันโหพี่เสริมฟองแบบใหญ่มากเลยอะเธอแล้วแบบดูพี่ต้องไปจัดทรงเอานะดูดิพี่ ดูอะเดี๋ยวจำไล่ไปเรื่อยๆหนึ่งก็พักเขาไปแล้วก็พอนะคะพอพานสามสองจากพี่ประมาณร้อยสี่สิบร้อยสิบตัวพี่จ๋านะคะไปจัดทรงไปจัดเอาเนี่ยอันนี้มีโครงบางตัวมันไม่มีโครงเนาะ บางตัวเป็น sport bra นี่เป็นเสื้อในพี่จ๋าแต่จอมไม่ได้ดูแบรนด์ให้แล้วแหละเพราะว่าด้วยความรวด
รู้สึกว่าช้าๆแล้วนะ
เออรีบก่อนพี่บึ้งพี่ได้ทุกตัวตามที่เรารีวิวพี่อันนี้ฟองน้ำแบบ แน่นปักไม่มีโครงอุ้ยพี่อันนี้แบบดูดิบึ๊บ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 ดูดิสับ พี่บึ๊บบึ๊บบึ๊บ sport bra บึ๊บบึ๊บ sport bra sport bra ค่ะ เออ พี่ช่วยโชว์แล้วเพิ่มความว่องนะพี่นะ
นี่อันนี้น่ารักจังเลย two-tone
อุ้ยอันนี้แบบอุ้ยพี่อันนี้มี โครง
น่ารักเนาะ
มีโครงแล้วมีฟอง
two-tone
น่ารักฉุกๆไปเลย อันนี้เป็นสปอร์ต
นี่ไซส์พี่เอง
อุ้ยน่ารักยายจ๋าตัวนี้น่ารักมากไปเธอมีฟองแล้วก็มีโครง และตัวนี้ไม่มีโครงและไม่มีฟอง
อันนี้ไม่มีโครงแต่มีฟอง
อันนี้ไม่มีโครงแต่มีฟอง อันนี้ sport bra
อันนี้ โครงก็ไม่มีฟองก็ไม่
sport bra อันนี้ฟองใหญ่มากไม่มีโครง ใครตัวกี่บาทวะยายเสื้อในมือสอง
อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
มีโครงและมีฟอง
แต่ อันนี้มันถอดสายได้เนี่ย
ไม่มีโครงและไม่มีฟอง พี่ดูจะไม่ได้บอกใส่แล้วพี่ไม่มีสายมีโครง
นี่
อันนี้อุ้ยเหมือนเสื้อในแบบตอนเราแบบมัธยมใหม่ๆ
มีทั้งโครงมีทั้งบาอุ้ยอันนี้อันนี้เซ็กซี่นะเนี่ย
อุ้ยยายสวยจังตัวนี้โอ้ยสวยมากทำถึง
เนาะ
ไซส์ปุ้งปุ้งชอบมุเหรอ บี เจ็ดสิบห้า
อันนี้รุ่น
เสื้อในต้องรีดไหมโอ้โหหนูไม่รู้พี่มันต้องรีดเหรอวะ
สองบาท
ถามจริง
สองบาท
ไม่ไม่รู้จริงๆนะพี่จ๋อมไม่รู้เลยจริงๆพี่สุชาลดา จริงๆเลยอันนี้ไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นเลยนะไม่รู้ว่ามัน
อย่ารีดเลยเนาะ
ถ้าถ้าตัวเองใส่อ่ะถ้าตัวเองใส่อ่ะซักเฉยๆไม่รีดแต่พี่ว่ามันต้องรีดเหรอไม่ต้องมา
รีดไหม อันนี้ถอดสายได้นะคะ
พี่อันนี้จะไม่รู้จริงๆนะพี่ ขยันจริงพี่ดาดาฮะ I love you ไลฟ์ถึงสองทุ่มจ้าวันนี้มาเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สับตะไคร้ sport bra พี่ดาดาดูพี่ดาดามาเอาสักเซตหนึ่งเร็วเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทีมงานยันหว่าง มีมีไม่มีโครงและมีฟอง
ใครตั้งชื่อ
ตั้งเมื่อกี้ อันนี้มีฟองเล็กๆแต่ว่าไม่มีโครง ไรเหนื่อยมากเลยพี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดเดียวเหรอ โกหก จะยื้อไปอีกนิดนึงยังไม่ครึ่งตะกร้าเลยอ่ะ
หมายถึงเวลาอีกนิดนึง
พอไปไรนิดนึงกริ่งดังฉันโยฉันวิ่งเลยจ้ะ ฉันวิ่งเลยขอโทษ
ยืดตัวไม่ไหว
แล้วพี่ดู โอ้โหอันนี้นมเล็กขนาดนี้เลย ยายจ๋า พอพานสามสองไป
นี
ไม่มีฟ่องไม่มีโครงแต่มีฟองแล้วก็ใหญ่
นี่นี่น่ารักอ่ะ นี่เล็กไปหน่อยนะสามสองได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอก
พี่ ปิดแค่หัวพอ พี่อุ๊ยยายุยอันนี้มีโครงแต่ว่าพี่มันน่ารักมากเลยโว้ยไหน
โอ้ย นี่เซ็กซี่อ่ะ นี่เซ็กซี่จังเลย
อุ๊ย
สีดำสีดำลายลูกไม้
เออเธอ อุ๊ยยายุยอันนี้เหมือนจะ Uniqlo เว้ยเอ้ย Uniqlo จริงเอา
อุ้ยจอม
Uniqlo แม่
จอมดูนี่นี่
พอพันสามสองอุ้ยแม่
นี่ใส่ว่ายน้ำได้นะ
เซ็กซี่มากไม่ต้องใส่ว่ายน้ำใส่แบบนี้แหละโอ้โห
เนาะ
ยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบด พี่จ๋าดูดิ
ปิดหัวนมพี่ไม่ได้
คนน่ารักเลย พอพานสามสองได้เซตนี้เลยได้ทุกตัวที่เรารีวิวเราโชว์ทุกตัวถึงแม้ว่ามันจะช้าก็ตาม เราไม่ได้ดูแบรนด์ด้วยพี่จอมจะถ่ายรูปหมดด้วยอุ้ยแม่อันนี้แบบ เด็กมัธยมมาเหมือนเราแบบเพิ่งเป็นสาวเราใส่แบบนี้พี่เราไปซื้อที่ตลาดนัดอะ ตอนเด็กอะพี่จริงๆอุ๊ย
เท่าไหร่
พี่จ๋า จำไม่ได้หรอก
ห้าเก้า
ห้าเก้าอะจำไม่ได้จริงๆอุ้ยพี่ยุ้ยดูดิ
ดูนี้ดีกว่า
โอ้สวยพี่ยุ้ยดูดิ
นี่ก็สวยนี่ก็สวย
ไซส์เต่งตึงป้าด
นี่ก็สวยนี่ดูสีเขียวนี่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 ลายลวด
เบาๆค่ะท่ะ นี่เมื่อวานลูกค้าเพิ่งซื้อตุ๊กตาไปน้องพี่
นี่สวยมาก
นี่สวยว่ะลูกค้าซื้อตุ๊ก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 กระตากระตากา ปั้ง พี่ตัวนี้สวยมากเลยเว้ยไซส์ แปดสิบห้า ซี จะมาใส่ free size ไซส์ F เว้ยเพราะว่าคน
อันนี้รุ่นเก็บทรงไม่อยู่
เก็บทรงไม้อยู่จะเอายังไงจะเอายังไงดูสวยจัด พี่จ๋ามีหัวหางกลางไปคัดแยกนะพี่นะนะพี่นะอะฮืออะฮือ sport bra พี่จ๋า เซตสิบโลอยู่ประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวนะจ๊ะพี่ Uniqlo ยายแอริซึม ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีโครงไม่มีอะไรเลยพี่ดูดิ ความปังอะไรเป็นโครงปีศาจ โหใหญ่มากพี่สานี่ sport bra ได้เลยปะอู้ใหญ่จริงเรื่องนี้ใหญ่จริงเฮ้ยมันมีที่ใส่ฟองเหรอ มันเอาไปซับน้ำนมปะวะฟองเบลโลเลยเมื่อกี้พี่ มันพี่ดูดิโคตรสวยเลย
ฟังเบิ่งไปสิเงยสิงามเด้ล่ะ
ตัวนี้ ร้อยสี่สิบร้อยสิบตัวพี่จ๋าไปคัดแยกเอาเด้อคุณพี่ตัวไหนแบบสับสับพี่ก็ขายแพงหน่อยตัวไหนแบบ
ยั่วๆบดบด
ยั่วบดบดนะคะพี่แล้วแต่โครชิว่ะไซส์ L บางตัวนี้ไม่รู้จะพลิกตีลังกาท่าไหนเลย ไฟหน้าคนเรามันไม่ติดหรอ ว่าปะ
เออ
เฮ้ยเอ็มดูดิ อยู่ๆมันก็มืดตื้อเลยไม่ติดปกติไฟโซลาร์เซลล์ติดนะบราบราบราอ่ะไล่เร็วแล้วจะหมดเวลาแล้วพี่สวยมากดูพี่จ๋าโชว์ทุกตัวอย่างทุกตัวพี่ดูนี่ไอไฟโซลาร์เซลล์อะ sport bra ตุย
สองปีแล้วมันปี
สองปีแล้วเหรอ ดีแล้วที่เธอนั้นเจอคนใหม่ พี่ดูดิมันมี ที่หมอมาด้วย
ได้เวลาของมันแล้วพี่เอ็มบอก
จริงเหรอเดี๋ยวต้องไปแจ้งอบตไหม
หนึ่งสาม
พี่ดูดิสวยไปพี่ ดูดิหนึ่งสาม
คุณอยากได้เบอร์อะไรคุณเลือกเลยค่ะ
พี่ดูพี่ดูเบอร์สิบสามพี่
นี่สดไหม
หวีเลิศแยกเก็บไว้ให้ฉันถ่ายรูปหน่อยนะ
สดเลือกที่
ดีแล้วที่เธอนั้นเจอคนใหม่ พี่ sport bra ยายนี่ฉันถ่ายรูปเลย เวกแจ็คตะปี
นี่ ใหม่นะจอบมันก็ได้อยู่นะเธอ
sport bra อืมเออแต่ว่าสวยนะเนาะ พี่ดูดิเผลอพี่ไปคัดแยกเอาไงเนาะเย็นเนาะ ดีแล้วที่เธอนั้นเจออะไรนะ
อย่าลืม
พ่อผ้าสามสองเธอเอฟย้อนหลังได้เลยค่ะส่งร้อยเดียว
อุ๊ย
พี่ดูดิ ฉัน อยากจะรู้เธอคิดยังไง
อุ๊ยจอบนี่เหมาะ
กระสอบใหม่นะพี่นะกระสอบใหม่นะหมื่นหกเก้าร้อยค่ะพี่ประมาณพันสองถึงพันสามร้อยตัวพี่อันนี้จอมเอาที่วินำให้หกร้อยเก้าสิบกว่าตัวมาคูณสองเลยนะพี่
ได้เลย
น้องเย็นเนาะ บวกลบอยู่แล้วเนาะพี่ sport bra รถก็ modify รถก็ไม่เท่าไหร่รถก็ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง ร้องเพลง ไหน จริงเหรอ พี่ดูเลิศ เลิศ พี่จ๋า
แล้วเธอคือ
พีซจอนนี่แพงปะวะแต่ว่าผ้ามันดีดีนะพี่ดูดินี่นมเราห่างขนาดนี้เลยเหรอยาย อ๋อมันเป็นดีไซน์ว่ะ พี่พอพาสามสองมาเถอะจ้านะจ้าพี่นะจ้าพี่ถ้าใครเอประจำจะขอให้โชคดีมีชัยสมหวังดังใจเธอเด้อพี่อู้จริงเซ็กซี่มากเลยอะค่ะตัวนี้นะคะพี่แบรนด์นี้อีกแล้วว่ะ
อุ้ยเซ็กซี่ว่ะ
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างเพราะว่าได้เป็นตัวอืมสวยมากเลยนี่ตัวถ่ายรูปนะประมาณแปดสิบตัวแล้วที่เฉพาะไปเก็บไว้ถ่ายรูป
เซ็กซี่เนาะ
Uniqlo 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 รุ่น เอ บี ซี เจ็ดสิบห้าทับแปดสิบ
เอ บี ซี เลยเหรอ
เอ บี ซี ช็อกโกแลตบวก C นี่บราท็อปมูจิ ยายมันสุดยอดเลยนะจอร์ดพี่จ๋าพี่คะ
อุ้ย
พอผ่านวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง
นี่
นี่แบบ
ดูสีสันดิ
ยายสวยว่ะเออ พี่ดูปึ้งสวยนะยายเนาะนี่ดูดิ ได้ทุกตัวตามรีวิวค่ะ
มูจิมาอีกแล้ว
พี่จ๋าเฮ้ยเฮ้ยดู
ใส่
นี่เซ็กซี่นอนตี้บิชี่ Armani Exchange ไม่ใช่
มือหนึ่ง
ไซส์ สอง แอล แบบหนึ่ง โท sport bra แบบ แบบผ้าดีมากดูตัวนี้ดูดิเฮ้ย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 
อุ้ยสีสวยจังเลยอะ
หิวว่ะมือหนึ่งอ้าวยายยุ้ยตื่นเต้นไปแล้วเมื่อกี้เหรอ
เอาไปแล้ว
ยายยุ้ยบอกแล้วมือหนึ่ง ฉันมาตื่นเต้นทีหลังฉันเพิ่งเห็นเนาะ พอพานสามสองฉันแสบท้องมากเลยอะเป็นอะไรวะหิวบอก
ฉันปวดตัว
ฉันเจ็บไม่ใช่แสบท้องมันเป็นเจ็บท้อง
นี้สีฟ้า
ฟองใหญ่มากเธอตัวนี้ตายแล้ว ฟองเอ้ย
โอ้ย นี่คือไม่มีอะไรเลย
เกิดมาเป็นลูกๆเอ้ยยายเขาใส่อย่างนี้แหละจ้าใส่ปิดจุกเนาะยายยุ้ยไม่ทันสมัยเลย
จริงๆเหรอ จริง
เนี่ยพี่ดูไม่มีอะไรเลยไม่มีฟองไม่มีโครงเขาใส่แบบปิดจุกเสร็จปุ๊บใส่แบบนี้แล้วพี่ดูโคตรเจ๋งเป้งกระเด้งกระดอง
แล้วมันจะปิดอะไร
ปิดไงปิดหัวเฉยๆ พี่ยุ้ยเขาไม่ถึงนี่
ของพี่มันปิดไม่ได้ไงก็เลยเข้าไม่ถึง
จ้าเนาะอืมเนาะคอยเมื่อยหลายแม่เอ้ยมีหวางกราไปคัดแยกเอาพี่ แล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ยซึ่ง
นี่อะไรเนี่ย เออน่ะปิดอะไรนี่ปิดแหละปิดหน้า ใส่ยังไงเหรอ
เสื้อหมาป่ะ พี่ดูดิอะไรวะ พี่ I don't know I don't know พี่จ๋า I don't know พี่ แบบนึงเฮ้ยพี่จ๋าแบรนด์ตูชตูช ตูช
ตุงตุงตุงสาม
ตุกตุกซาฮูล่าพี่จ๋า พี่ดู พี่พอพันสามสองแล้วพอพันสามสองแล้ว
จริงๆนะไม่แขวนเลย
สิแล้วแล้วบริแขวนออกเก็บไปถ่ายรูป พี่จ๋ามีเก็บเงินปลายทางยายจ๋านะโชเลียง เลิศ เบิร์ดแองแซงเบิร์ดแองแซงปอกปอก อันนี้พี่สปอร์ตพี่จ๋าทีนี้พอแบ่งโกยสิบโลอ่ะไม่สามารถการันตีได้ว่า sport bra หรือว่าเสื้อในจะเยอะกว่ากันนะยายเนาะ จริงๆนะจ๊ะพี่นี่เลยพี่ดูนะคะพี่ดูบางตัวเป็นโครงพี่ก็ไปบิดนิดนึงนะจ๊ะอ่ะพอพานสามสองเลยพี่ได้ทุกตัวตามที่จอมรีวิวนะคะพี่ตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนก็คือเนี่ยจอมจะเอาไปถ่ายรูปแบบเยอะมากโทนี่คือรอถ่ายรูปเว้ยยายดิฉันรอถ่ายรูปเดี๋ยวฉันถ่ายแป๊บเดียวเธออุยสวยมากเลยว่ะดูดิ ตัวหัวก็คือฉ่ำอ่ะพี่หมายถึงหัวก็คือสวยฉ่ำเลยพี่ส่วนหางหรือกลางแล้วแต่พี่เลยจ้ะนะจ๊ะจะไปทำราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันพี่จ๋านะคะจอไม่แน่ใจว่าเสื้อในมือสองเขาขายกันตัวละเท่าไหร่นะพี่นะแต่ต้นทุนเนี้ยตกประมาณสิบสามบาทได้นะ โดยประมาณนะพี่นะ โดยประมาณนะจ๊ะแม่ตอนนี้ตะคริวกินขาไปแล้วจ้ะพี่อีกสักพักตะคริวกินหัวแล้ว พอพาสามสอง เอฟ ย้อนหลังได้เลยจ้ะพี่ขอบพระคุณพี่พี่ทุกคนค่ะที่อยู่ด้วยกันจนดึกจนดื่นนะจ๊ะพี่เที่ยงคืนเจอกันจ้ะพี่ ยายยุ้ยเขียนสองด้านเลยบอก <laughs> พอพาสามสองเลยเธอ
ต้องประหยัด
อันเดียวนึงจ้ะเดี๋ยวจำลงไลน์แล้วจ้ะพี่ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะพี่ขอให้เจริญเจริญโชคดีพี่ชัยสมหวังดังใจนะจ๊ะพี่ขอบคุณจ้า ป้า